พบกับ TechTalks รายการที่จะทำให้คุณเข้าใจการทำงานของเทคโนโลยีในรถยนต์ Ford ได้มากขึ้น สวัสดีครับ ผมอิสราผ่อนผิว วิศวกรเทคนิค Ford TechTalks ใน อี พี นี้ เราจะเจาะลึกเรื่องราวของที่ปัดน้ำฝน อุปกรณ์สำคัญ ที่ช่วยในการขับขี่ปลอดภัยในทุกสภาพอากาศ ไม่ว่าจะเป็นฝนตก แดดจ้า หรือฝุ่นละออง ที่ปัดน้ำฝนจะช่วยให้กระจกหน้าของคุณสะอาดขึ้น ช่วยให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ชัดเจน เพิ่มความปลอดภัยขณะขับรถครับ แต่หากที่ปัดน้ำฝนชำรุด อาจทำให้กระจกหน้ามีรอยขีดข่วน หรือรอยคราบน้ำ ส่งผลต่อทัศนวิสัยในการขับขี่ได้เช่นกันครับ ดังนั้นการบำรุงรักษาที่ปัดน้ำฝนจึงเป็นสิ่งสำคัญ และทำได้ง่ายๆครับ เพียงดูแลความสะอาดด้วยการหมั่นเช็ดล้างยางปัดน้ำฝนด้วยแอลกอฮอล์หรือน้ำยาล้างกระจกหน้ารถที่ตัวแทนจำหน่ายฟอร์ดแนะนำ และคอยสังเกตสภาพการใช้งานต่างๆครับ เช่น เสียงแหลมขณะปัดบ่งบอกว่าใบปัดน้ำฝนเริ่มเก่าหรือชำรุด ควรตรวจสอบสภาพใบปัดน้ำฝนหรือทำความสะอาดให้พร้อมใช้งาน ในทำนองเดียวกันหากเริ่มสังเกตเห็นริ้วและแถบน้ำบนกระจกหน้ารถ แสดงว่าที่ปัดน้ำฝนอาจชำรุดเสียหาย เช่น ยางปัดขาด บิ่น หรือเสียรูป จากการใช้งานไม่ถูกต้อง เช่น กระจกมีรอยแตก มีเศษกรวดแหลมเล็กๆ ติดบนผิวกระจก ควรตรวจสอบสภาพยางปัดน้ำฝน และตรวจสอบสภาพกระจกบังลมหน้า และเพื่อการใช้งานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ผมขอแนะนำดังนี้ครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำความสะอาด และปกป้องใบปัดน้ำฝน ควรใช้น้ำยาทำความสะอาดกระจกหน้า ควบคู่กับที่ปัดน้ำฝนเพื่อช่วยขจัดสิ่งสกปรก และป้องกันใบปัดน้ำฝนเสียหาย แต่หากคุณไม่สะดวกใช้น้ำยาทำความสะอาดกระจก ก็สามารถใช้น้ำสะอาดแทนได้เช่นกันครับ ในรถ Ford Ranger บางรุ่นจะมีไฟเตือนสว่างขึ้นที่หน้าปัดเมื่อถึงเวลาเติมน้ำยาล้างกระจกหน้า โดยจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์รูปกระจกหน้ารถที่มีน้ำยาฉีดกระจกครับ ในการเติมน้ำยาทำความสะอาดกระจกให้เปิดกระโปรงรถ แล้วเปิดฝากรวยเติมน้ำยาทำความสะอาดกระจก แล้วค่อยๆเทน้ำยาลงไปในช่องเติมน้ำยาล้างกระจกได้โดยตรง โดยที่น้ำยานั้นไม่ต้องผสมน้ำเปล่า และระวังอย่าให้ล้นนะครับ จากนั้นปิดฝากรวยให้แน่น และหมั่นตรวจสอบระดับน้ำยาให้อยู่ในระดับเพียงพอสำหรับการใช้งานเสมอครับ กรณีที่คุณใช้น้ำสะอาดแทนน้ำยาทำความสะอาดกระจก ก็สามารถเทน้ำสะอาดลงไปในช่องน้ำยาล้างกระจกนี้ได้เช่นกันครับ นอกจากนี้การฉีดน้ำยาล้างกระจกหน้ารถเมื่อถังเก็บน้ำว่างเปล่าหรือน้ำน้อย อาจเป็นการเร่งให้ใบปัดน้ำฝนมีการสึกหรอได้เร็วขึ้น รวมทั้งทำให้ปั๊มน้ำที่อยู่ในถังน้ำยาล้างกระจกเสียหายได้ ในการเลือกน้ำยาล้างกระจกหน้ารถนั้นสามารถสอบถามและรับคำแนะนำได้จากตัวแทนจำหน่ายฟอร์ดเพื่อที่คุณจะได้เลือกใช้น้ำยาล้างกระจกหน้ารถที่เหมาะสมครับ หากเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ให้ตรวจสอบใบปัดน้ำฝนและทำความสะอาดกระจกบังลมทั้งบาน รวมถึงใบยางปัด ซึ่งวิธีการยกที่ปัดน้ำฝนอย่างถูกวิธีสำหรับรถรุ่น Ranger และ Everest จะอธิบายดังต่อไปนี้ครับ กดเปิดปุ่มสตาร์ทรถเมื่อสัญญาณไฟติด ให้ปรับก้านสวิตช์ใบปัดน้ำฝนให้ทำงาน เมื่อใบปัดเคลื่อนมาอยู่ตำแหน่งสูงสุด กดปิดปุ่มสตาร์ทเพื่อให้ก้านปัดน้ำฝนหยุดค้างที่ตำแหน่งด้านบนสุดของกระซึ่งเป็นตำแหน่ง service สำหรับล้างหรือเปลี่ยนใบปัดน้ำฝน การยกก้านปัดน้ำฝนในตำแหน่งอื่น จะทำให้เกิดความเสียหายกับมอเตอร์ของที่ปัดน้ำฝน และมีความเสี่ยงที่จะเกิดการกระแทกกับขอบฝากระโปรงหน้าเสียหายได้ จากนั้นเราสามารถยกใบปัดน้ำฝนได้ ให้ทำความสะอาดโดยใช้ผ้าทำความสะอาดเศษสิ่งสกปรกออกจากใบปัดน้ำฝน ในกรณีที่มีรอยเปื้อนหนัก ให้ใช้ผ้าหรือผ้านิ่มเช็ดทำความสะอาดกระจกหน้ารถ ควบคู่ไปกับการใช้น้ำยาล้างที่มีคุณสมบัติที่เหมาะสม ในกรณีที่มีเศษกรวดหรือทรายติดที่ใบปัดน้ำฝน ให้ใช้ผ้าเปียกซับเศษกรวดทราย เพื่อหลีกเลี่ยงการขูดขีดซ้ำกับผิวกระจก หากมีคราบฝังแน่น เช่น ซากแมลง มูลสัตว์ หรือเศษยางมะตอย ให้นำผ้าเปียกซับทิ้งไว้จนคราบอ่อนตัว แล้วเช็ดออกอีกครั้งครับ หลังจากทำความสะอาดสิ่งตกค้างหมดแล้ว ให้ตรวจสอบว่าผิวกระจกมีร่องรอยจากการกระทบกับวัตถุแหลมคม หรือรอยกระจกแตกเล็กๆ หรือไม่ เพราะรอยดังกล่าวจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ยางปัดน้ำฝนเกิดความเสียหายได้ ถึงแม้ว่าคุณอาจเพิ่งเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนใหม่ก็ตาม โปรดสอบถามตัวแทนจำหน่ายฟอร์ดเพื่อขอคำแนะนำ เพราะรอยขีดข่วนบางชนิดสามารถขจัดออกได้ และบางชนิดไม่สามารถขจัดออกได้ครับ การดูแลที่ปัดน้ำฝนเป็นประจำ ช่วยให้คุณมั่นใจในทัศนวิสัยการขับขี่ที่ชัดเจน ปลอดภัย และสบายตา หากต้องการคำแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้งานรถยนต์ฟอร์ด สามารถนำรถเข้าตรวจสอบที่ศูนย์บริการฟอร์ดทุกสาขา ช่างเทคนิคของเรายินดีให้บริการ หรือติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Ford Call Center หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งสามแปดสาม ครับ โอกาสหน้าเราจะมีสาระเรื่องราวทางเทคนิคดีๆ จาก Ford มาบอกเล่าให้ท่านทราบในรายการ Tech Talk อีกครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารอย่าลืมกดกระดิ่งและ Subscribe กันนะครับ ขอให้สนุกกับการใช้งานรถยนต์ Ford สวัสดีครับ